จากเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นคนตาไวด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมแหว่งหมดเลย ต้องรีบใช้สิ่งนี้นะคะ ไม่งั้นหมดทุกใบแน่ๆ ดาดด่างขาวของเราค่ะ อันนี้คือเราไว้ที่ข้างนอกเนาะ แล้วก็ไว้ข้างนอกคือเปลี่ยนพื้นที่ให้อยู่ แล้วทีนี้ปรากฏว่าเราอะเดินมา แล้วกำลังจะเข้าออฟฟิศเนาะ ปรากฏว่าเราเห็นสิ่งนี้ นี่ค่ะ โห อันเนี้ยไม่ธรรมดานะทุกคน มันแหว่งไปเร็วมากนะคะ แล้วที่เราต้องทำคือยังไง <laughs> นี่เลย รีบด่วน เห็นไหมทุกคน เจออะไรคะ เจออะไรคะ มันกินเร็วมากนะคะ แล้วถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย มันก็จะทำให้ใบเนี่ยมันหายไปหมดนะคะ แล้วก็จะกินหมด กินได้เร็วมากเลยค่ะ อันนี้เนาะ เวลาที่เราเลี้ยงนะคะ ต้องเพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะว่า เฮ้ย มันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเจ้าบอนกระดาษด่างเนี้ย เรา เราอะเลี้ยงไว้ข้างนอกโดยที่แบบไม่ได้แบบ อันนี้อะไรคือปล่อย เราปล่อยเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ เอ่อ ฉีดนะคะ เราจะฉีดเป็น เอ่อ น้ำมันนะคะ ซึ่งเป็นออยล์นะคะ เป็นน้ำมันที่กำจัดหนอนนะคะ เป็นน้ำมันที่กำจัดหนอนเนาะ โดยวิธีการนะคะ ก็จะผสมลงในน้ำนะคะ สิบถึงยี่สิบ ซีซี ใช้น้ำมัน สิบถึง ถึงยี่สิบ ซีซี นะคะ ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำมันนะคะ ของบ้าน สองสี่เจ็ด ออยนะคะ สามารถสั่งซื้อที่เราได้นะ เรามีจำหน่ายค่ะ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ เอ่อ ขวดละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการใช้นะคะ ก็คือใช้กับ เอ่อ น้ำ หนึ่ง ลิตรเนี่ยใช้ สิบถึงยี่สิบ ซีซี นะคะ ผสมเข้าไป ตัวนี้เราอ่ะจะใช้ถัง เราใช้ตัวนี้นะคะ ที่จะฉีดวันนี้นะคะ
มันมาอีกแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวมากอันนี้ อยู่ในดินเลยนะคะ อาศัยอยู่ในดินเลยค่ะ แล้วก็จะกินรากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม อันนี้จะบอกว่าเพิ่งเคยเจอนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยเจอเลยค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆกันกับตั๊กแตนค่ะ แต่ว่ามันเนี่ยค่ะเพื่อนๆใบที่ขอบๆเนี่ยคือกรอบหมดเลยนะคะ น่ากลัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะตัวมันเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกันกับ ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกแมงป่องนะคะ แต่ว่ามันกัดใบจนแบบแบบนี้ค่ะ ที่เป็นแบบ ที่เป็นเนี่ยสีเขียวๆเนี่ยคือกรอบกรอบไปเลยนะคะ ขอบๆเนี่ยกรอบ ใบนี้นี่คือโดนบุกทั้ง ทั้ง ทั้งใบเลยค่ะ นี่นะคะทั้งใบเลย เรียกว่า สีที่เราเห็นเนาะ สีนี้เนี่ยก็คือเกิดจาก ไม่แน่ใจว่าเป็นจากพิษของมันหรือเปล่าค่ะ แต่มันไม่กระดิกไปไหนเลยนะคะ ไม่ขยับด้วย ลักษณะก็เกือบจะคล้ายกันกับ แมงป่อง แต่ดูอีกทีก็คล้ายๆกันกับ เอ่อ อะไรนะ ที่เป็น ที่เป็น เอ่อ ตั๊กแตนนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหน้าตามันก็ดูแบบแปลกๆ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะที่ ที่สวนเราเจอค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มี เอ่อ วิธีหรือว่าเคยเห็นเคยเจอค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะว่า ว่าแบบทำยังไง เดี๋ยววันนี้ เราอ่ะก็จะใช้วิธีการฉีดพ่น แต่ว่าเราจะใช้มันเป็นอินทรีย์เนาะ เป็นอินทรีย์ที่แบบเราเดี๋ยวเราจะลองฉีดพ่นดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปผสมน้ำกันก่อนเลยค่ะ หนอนด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดสองที่เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะเราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่เคมีค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูก็คือเราเนี่ยจะใช้ เอ่อ สิบถึงยี่สิบ ซีซีนะคะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบว่าเจอปัญหาเรื่องของแมลงนะคะ ปกติเนี่ยคือจะกำจัดหนอนนะคะ กำจัดหนอน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเจอแมลงชนิดหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเป็น คือไม่รู้ว่ามันเป็นตั๊กแตนหรือว่ามันเป็น มันเป็นอะไรนะคะ ก็เลยแบบว่า เอ่อ เราจะลองใช้นะคะ โดยที่ใช้เราจะใส่ไป อันนี้เราใส่น้ำมา ห้า ห้า ประมาณเกือบ เอ่อ เดี๋ยวนะ ห้าลิตรนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามฝานี้นะคะ เราจะใส่ เออ สองฝานะคะ เราใส่สองฝานะเพื่อนๆ
ต้องเตรียมน้ำก่อนนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมาแล้วทั้งหมด ห้า ลิตรเนาะ เราจะใช้ทั้งหมด เอ่อ จริงๆคือประมาณ สิบถึงยี่สิบ เอ่อ ซีซีนะคะ ต่อ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้ เราจะใส่เนาะ สองฝาเนาะ เราใส่สองฝา มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือมันจะเป็นมันๆ เป็นน้ำมันนะคะ แต่เป็นอินทรีย์ หมายความว่าไม่ใช่เคมีนะคะ มันจะไปช่วยในการ อย่างถ้าเป็นหนอนเนี่ย มันจะไปสกัดหลอดลมหนอน <laughs> มันก็นะคะ หนอนมันก็จะสิ้นชีวิตไป นะ อันนี้ก็ นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้เราผสมไปเนาะ เราใช้ทั้งหมด ห้า ลิตรนะคะ พออันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ผสมเลย นะคะ นะคะ ผสม ผสมเสร็จแล้วก็ปิดเลย ปิดฝา เราปิดให้แน่นเลยนะคะ พอปิดให้แน่นเนี่ย อ่า เราก็จะฉีดเนาะ เดี๋ยวเราลองดูนะ
สามารถฉีดได้ทั้งหมดนะ ไม่ใช่แค่ เอ่อ ไม่ใช่แค่เป็น เอ่อ ที่เจอโรคเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ คือฉีดได้ประมาณสัปดาห์ละครั้งสำหรับไม้ใบค่ะ ช่วยได้นะคะ อันนี้เราฉีดไปโดนตัวเลยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มันจะมีผลแค่ไหนนะคะ เพราะว่าต้นนี้นี่ก็คือ เอ่อ เราไม่เคยเจอ เอ่อ เจ้าตัวเนี้ย แต่ว่าใบคือแบบไหม้หมดเลยค่ะ เพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ ที่สวนของเราค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เนี่ยดูนะ เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> คือพอมาจับเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือกรอบมากนะคะ ก็ฉีดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้หนอนเนี่ยมันตาย มันตายนะ ฉีดได้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งไม้ใบนะคะ ไม้ผลหรือว่าเป็นไม้ที่ เอ่อ เราอะค่ะจะทานนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เคมีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตนะว่า พอเราแก้ตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นต้นถุงเงินถุงทองนะคะ สำหรับไม้ใบที่เพื่อนๆอยากให้ใบสวย ก็สามารถที่จะแบบว่าแบบนี้ได้นะ คือมันจะเขาจะช่วยให้ใบเงาด้วยนะคะ นอกจากว่าจะทำให้ต้นน่ะไม่โดนโรคนะคะ ไม่มีโรค ไม่เจอหนอนนะ ไม่มีหนอนเนี่ยก็จะทำให้ไม้ใบสวยด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นโคโลคาเซียแนนซี่นะคะ ก็เป็นไม้ใบเนาะ นี่ดูเม็ดดูใบนะคะ ของแนนซี่เนี่ย น้ำไปโดนปุ๊บกระเด็นออกเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ติดนะคะ ไม่ น้ำจะไม่ ไม่ติดที่ใบค่ะ ออดิบ ออดิบนะคะ อ่า ออดิบ เออ ทูน โทษที อ่า ทูน หรือออดิบนั่นแหละ เออ ใช่ อันนี้ไม่ได้ด่างนะ แต่ว่าเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยก็จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะติดอยู่ที่ใบเขา อันนี้ก็จะช่วยไล่หนอนได้หรือไม่ก็ฉีดพ่นสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะเพื่อน ถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่มีพวกวัชพืชพวกแมลงเยอะเนาะ อันนี้ก็ของของที่เราเนี่ยมีวัชพืชไม่เยอะมากเท่าไหร่ ไม่มีแมลงก็จะมีแค่บางส่วนเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามค่ะ เรามาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการปลูกต้นไม้นะคะ